Design Your Life วันนี้นะคะ มาพบกับจือนฤดีสุนทรวิเนศนักออกแบบบ้านและตกแต่งภายใน วันนี้จือพาทุกคนมาช้อปปิ้งข้างนอกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกสรอมรินทร์ค่ะ หลาย ๆ คนชอบถามจือมาว่าจือช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ไหน แล้วก็เป็นคำถามที่ตอบยากมากเพราะจือซื้อทุกที่แบบ ไอ จี ใด ๆ แต่ถ้าให้ตอบว่าเสื้อผ้าที่มีดีไซน์จริง ๆ แล้วจือชอบซื้อจาก Decorum Bibliotheque ค่ะ ดังนั้นวันนี้จือก็อยากพาทุกคนมาที่ร้านประจำจือนั่นเอง คือมาทีไรก็คือเสียตังค์ทุกที จือก็คือเชื่อมั่นในใน founder แล้วก็ co-founder นะคะว่าเขาอะแบบมี taste ที่ดี แล้วก็แบบ curate เสื้อผ้าที่เราไม่มีทางที่จะรู้จักได้ แล้วเขาก็ไปเอามาให้เราแบบช้อปปิ้งกันนะคะ ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะตื่นเต้น เพราะว่ามีแบบแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาโดยตลอด คอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเขาตั้งชื่อ Bibliotheque เพราะว่าเขาอะตั้งใจอยากจะให้ที่เนี่ยเป็นเหมือนหอสมุดที่รวบรวมเหมือนสิ่งที่เขา curate มาจากทั่วโลกเนี่ยค่ะ มาอยู่ที่เดียว ข้างในจะมีอะไรให้เรา discover กันบ้าง Design Your Life วันนี้มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ ฐานะที่เราเป็น interior designer นะคะ สิ่งแรกที่เราแบบเตะตาเราชอบมาก ๆ คือบรรยากาศที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยไม้ แล้วก็มีความแบบอบอุ่น เหมือนเราเข้าไปที่หอสมุดขลังๆที่หนึ่งแบบในอังกฤษหรือในยุโรปอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกมันได้ feel นั้นเลย ดังนั้นคือเวลาเราแบบเห็นชั้นต่างๆ เห็นแบบที่แขวนเสื้อแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขลังอะมันกำลังแบบชูโรงอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา อย่างตัว display ต่างๆเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้มีแค่ตัวเสื้อผ้าอย่างเดียวเขาไปถึงไลฟ์สไตล์แบบหนังสือกระเป๋าใดๆคือ accessory ต่างๆ รองเท้าอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็นำเข้ามาหมดนะคะ ดังนั้นคือเท่าที่จือเข้าใจเขาไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแค่ร้านเสื้อผ้าแหละทุกคน ก็คืออยากจะให้มันเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ที่คุณสามารถเสพได้ที่มี taste ต่างๆ อย่างหนังสือต่างๆเงี้ย Monocle อย่างเงี้ยคุณแบบมันไม่ใช่หนังสือทั่วไปอะคือมันเป็นหนังสือแบบสำหรับนักธุรกิจหรือดีไซเนอร์ที่จะอ่านกันอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนเข้ามานะคะ ก็จะเห็นแบบสินค้าเรียงราย ซึ่งมันละลานตามากสำหรับเราไม่รู้จะไปที่ไหน แต่ส่วนมากเราจะไปวนซ้ายค่ะคุณ ก็คือเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละตัวนะคะ ที่เป็นแฟนคลับแบรนด์เลยจะจะเป็นแฟนคลับแบรนด์ Bode นะคะ Bode ก็เป็นแบรนด์มาจากนิวยอร์กนะคะดีไซเนอร์ท่านนี้นะคะ เขาเป็นดีไซเนอร์ผู้หญิงที่ชนะ Menswear ก็คือชนะ award ที่เป็นเสื้อผ้าผู้ชายคุณ คือ mixture ตรงเนี้ยจือรู้สึกว่ามันน่าสนใจหมายความว่าเขาเข้าใจสรีระผู้ชายหรือการแต่งตัวแบบยูนิเซ็กซ์ มาก ๆ เลยนะคะ หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่จะสามารถใส่ได้นะคะ เสื้อผ้าของ Bode ก็คืออย่างจือซื้อไปก็คือใส่กับแฟนได้เลย จือสามารถใช้ของพี่เต้ยได้พี่เต้ยใช้ของจือได้อะไรอย่างเงี้ย เอกลักษณ์ของ Bode นะคะ ก็คือเวลาเราจับอะเราจะรู้เลยว่านี่คือ Bode เพราะอะไร คือมันมีความ craftsmanship มันมีแบบการปักมือหรือเท่าที่จือได้ยินมานะ ก็คือเขาเอาภาพสมัยก่อนมาเย็บใหม่ ดังนั้นคือแต่ละตัวก็จะมี limited มาก ๆ เพราะว่าผ้าที่เขาเอามาก็คงตัดได้ไม่กี่ตัว ดังนั้นบางชิ้นก็คืออาจจะมีแค่ตัวเดียวบนโลก หรือว่ามีแค่ สิบ ตัวบนโลก ดังนั้นคือ Bode ก็คือมันจะ exclusive มาก ๆ เพราะว่าจำนวนผ้าเขาแบบเรียกว่าเอ่อ limited มาก ๆ เลยนะคะ อย่างตัวที่จือชอบมาก ๆ เลยแล้วเป็นแบบกรีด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 นะคะ ก็จะเป็นตัว Senior Court อันนี้นะคะ Senior Court อันเนี้ยเพิ่งมีงานไปล่าสุดความเท่ของเขาคือเขา customize ได้เลยอะทุกคนว่าคุณชอบอะไร ชื่ออะไรชอบดอกไม้อะไร เล่นกีฬาอะไร การทำ custom แบบเนี้ยมันถึงแบบแพงมากๆ หมายความว่ามันมีมูลค่าที่มันไม่ใช่ว่าใครก็ครอบครองได้อะนะคะ Senior Court อันเนี้ยมันก็จะมี สอง แบบก็คือที่เขาวาดมาแล้วหรือมา custom สั่งทำอีกทีหนึ่ง ความ craftsmanship ตรงเนี้ยมันก็เลยแบบเพิ่มความ exclusive ไปอีกว่าแค่ตัวเนื้อผ้ามันจะ limited แล้วจำนวนชิ้นของแต่ละชิ้น limited แล้ว แต่ละตัวก็คือบางทีก็คือมีแค่ตัวเดียวบนโลกอะทุกคน เวลาเราใส่เราก็จะรู้สึกแบบเออ proud บอกได้เลยว่าอันนี้เราใส่ Bode อะเวลาเราใส่อะไรที่มันดู playful ขึ้นมา แบบลายแบบนี้นะคะ หรือว่าลายแบบลายอะไรแบบเนี้ย คืออะไรที่มัน playful อ่ะ มันก็คือ Bode อะทุกคน คือจะรู้สึกว่ามัน limitless มาก ไม่มีแบบขีดจำกัดในการ create เลยนะคะจือว่าเขาไปเรื่อยๆ เขา inspire เจอผ้าแบบไหนเขาก็ inspire ไปเรื่อยๆ อย่างอันเนี้ยเขาก็ปักทุกคน คือ detail การปักอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่แบบทุกคนจะมาใส่ใจในการปักแบบนี้นะคะ อย่างผ้าอันเนี้ยก็เป็นการทอแล้วมีคำว่า Bode ตรงนี้ทุกคน มันเท่มากเลยอะอันนี้คือแบบก็เป็นกีฬาจะไม่แน่ใจว่าใช่เทนนิสหรือเปล่านะ แต่แบบเออ มันก็คือแบบมันมีdetail ในงาน ซึ่งมันว้าวมากๆนะคะอะอย่างเงี้ยความ playful คือมัน unisex มากจือจะใส่ก็ได้ หรือพี่เต้ยจะใส่ก็ได้ เวลาเรามา Bode เราจะชอบแบบสวยไหมน่ารักไหมเวลาใส่เราก็จะรู้ว่าเราจะได้แชร์กันแหละกันเนาะตัวเองมันไม่ใช่ต่อกันมั่วๆนะจ๊ะ ก็คือแบบน้องเขามีเป็น pattern ของน้องอยู่นะเออเนี่ยคือเขาออกแบบมาแล้วไงว่า pattern แบบขอบตรงนี้ต้องเป็นสีแดง ขอบตรงนี้ต้องเป็นสีแดง คือมันออกแบบลายผ้ามาอยู่แล้วอะจูว่ามันแบบ เออมันสุดยอดเลยอะมันเลยอาจจะมีราคานิดนึงเนาะ ด้านหน้าเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะ ทุกคนดูด้านหลังค่ะ จือว่ามันคือเขาเอาไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมาใส่ ถ้าจือเชื่อนะว่าเราเคยมี memory แบบปั่นจักรยานกับแฟนตัวนี้อาจจะต้องสอยอะคือเขาเหมือน touching กับการใช้ชีวิตของคนเลยแบบความน่าสนใจก็ประมาณนี้ ทุกคนสามารถมา browsing ได้นะคะ ส่วนของผู้ชายจือจะไม่พูดถึง เพราะว่ามีคนมารีวิวเยอะแล้ว แต่สิ่งที่จืออยากจะมาพูดถึงก็คือเอ่อส่วนของเสื้อผ้าผู้หญิง อย่างที่จือบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าแบรนด์ที่จือตื่นเต้นที่จะเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ก็คือมาเมคุโรคุจินะคะ นี่ไม่ใช่ชื่อคนนะคุณนี่คือชื่อเล่นอะมาเมะคือเหมือนเป็นแบบชื่อผู้หญิงตัวเล็ก เป็นแบบชื่อเล่นที่เพื่อนๆเขาเรียกกันอะไรแบบเนี้ยแต่เขาถูกเรียกแบบนี้เขาก็เลยเอามาเป็นชื่อแบรนด์นะคะ แล้วคุโรคุจิก็เป็นชื่อเขาจริง ๆ จริง ๆ เขาชื่อไมโกะคุโรคุจินะคะ ก็อยากจะ shout out ให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของการเข้าใจสรีระผู้หญิงเอเชียได้จะเห็นแล้วเขาเข้าใจผู้หญิงตัวเล็กกับคุณ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ คือมันมีทั้งความ inspiration ต่างๆ อย่างที่ collection ล่าสุดที่เขา inspire อ่ะเขา inspire มาจากตัวแจกันหรือว่างานเซรามิกของญี่ปุ่นนะคะ อย่างลายผ้ายีนที่เขาแบบ emboss ขึ้นมาก็จะเป็นลายของเครื่องเรือนของญี่ปุ่นอะลายต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนเสื้อผ้าก็จะเป็นลายจากแจกันญี่ปุ่นเลย อย่างตัวเนี้ยก็แสดงถึงความเชื่อของคนญี่ปุ่นที่เขาไม่ละทิ้งสิ่งที่มันแตกอะแล้วเขาก็เอาสีทองไปเคลือบแล้วก็ทำให้มันต่อกันใหม่ เนี่ยดูสิเป็น detail แบบขลิบทองข้างล่าง แล้วก็เป็นลายแตกด้านบนอะไรแบบนี้ค่ะ มันน่ารักมากทุกคนอะสิ่งที่มาเมคุรุคุจิทำได้ดีมากๆเลยก็คือเขาปล่อยให้ expert ด้านไหนทำไปอะค่ะ อย่างเช่น ชุมชนนี้ทำวูดีก็ปล่อยให้เขาทำวูไป อย่างอันเนี้ยจือเชื่อว่าตัวคอปกเนี่ยไอโคเชตรงเนี้ยชุมชนไหนทำได้ดี ก็ให้แบบชุมชนนั้นได้ส่วนนี้ไปอะนะคะ ดังนั้นแต่ละส่วนนะมันก็จะมาจาก expert ในด้านนั้นๆเลย ดังนั้นการที่เขามีแบบโรงงานเล็กโรงงานน้อยทั่วญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้เขาอะ complete collection ได้อย่างหลากหลายเนาะถ้าทุกคนเห็นอะมันน่ารักมากเลยทุกคนดูสิคือแบบไปงานได้ไปทำงานได้นะ สุภาพมีดีไซน์ แล้วก็การที่จะเป็นดีไซเนอร์จูก็อยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันไม่เหมือนใครอ่ะใช่ปะอ่ะอย่างตัวนี้นะ ถ้าจือแบบ styling นะ ด้านในจืออาจจะใส่เกาะอกสีดำเพื่อให้มันไม่โป๊เกินไป แล้วก็ใส่อันนี้ให้มันเห็นเนื้อนิดนึงให้ดูเซ็กซี่นะคะ เนี่ยมันแบบมันเป็นรูเลยนะตัวเองดูดิ คือมันแบบถักแบบจริงจังมากเลยอะตัวเองทุกคนดู เออ มันแบบสุดยอดเลยสำหรับเขานะ ใส่ขาสั้นแล้วใส่รองเท้าบูทสีดำก็เก๋นะ หรือถ้าจะไปแบบประชุมหาลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เอวลอยขนาดนั้นด้านในอาจจะแบบเป็นเสื้อกล้ามสีดำข้างในแล้วก็กางเกงขายาวสีดำก็ดูมีสไตล์ดูเป็นดีไซเนอร์นิดหนึ่ง
จริงๆใส่คลุมกับ blazer ก็สวยนะ
เออใช่ใช่แบบใส่ blazer คลุมอีกทีหนึ่งคือการที่เรามี layer ซ้อน layer เข้าไปอ่ะมันก็ทำให้ดูมี detail เนาะอย่างตัวเนี้ยก็คือแบบชอบมากทุกคนก็คือแบบใส่ตัวเดียวแล้วจบเลยจือรู้สึกว่าเขารู้สรีระผู้หญิงทำยังไงให้มันดู complete อะอย่างตัวนี้ที่จือใส่ลงมาอะค่ะ ก็คือรู้เลยว่าเราเป็นคนแบบด้านตรงกลางมันเยอะใช่ไหมพอสมมติเป็นบานตัว A ลงไปมันก็ทำให้แบบพรางหุ่นเราเนาะแล้วก็การที่แบบเป็นผ้ายืดๆอะคือมันก็แบบสบายมากเลย คือมันขยับได้แบบ movement แบบดี ขยับอย่างนี้ก็ได้นะคะจึงรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้หญิงที่ทะมัดทะแมงแล้วก็แบบเคลื่อนไหวเร็วอย่างเรานะคะ อีกแบรนด์หนึ่งที่แบบตกใจที่แบบพี่กายและพี่น้ำวานำเขามาก็คือ Kimhekim นะคะ คือ Kimhekim อ่ะเป็นแบรนด์ของเกาหลี ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบหลุดโลกอะสำหรับจือคือ cutting pattern ต่างๆ คือมันไม่ใช่เสื้อเชิ้ตอย่างเสื้อเชิ้ตก็จะแบบพับมาหลายตลบอ่ะเดี๋ยวให้ดู อุ้ยเขาก็ขายไปเยอะอยู่นะอะอย่างตัวนี้ตัวนี้จือก็ซื้อไปค่ะ เออ มันก็แบบน่ารัก คือตัวเด่นตัวดังของ Kimhekim เขาจะแบบมีเรื่องโบเข้ามา แล้วก็เรื่องมุกนะคะ อย่างเงี้ยทุกคนแบบเขาก็จะเอามุกมาใส่ใน detail ต่างๆนะคะ แล้วจือสังเกตอะ Kimhekim ไม่ค่อยทำสี หมายความว่าก็จะเป็นแบบสีแบบ plain plain แบบเอ่อ monotone ขาวดำประมาณนี้ แล้วก็อย่างเสื้อเชิ้ตเขาอะสำหรับจือนะ ก็คือใส่ได้ตลอด แล้วก็แบบเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ย คอปกก็คือไม่ปกติก็คือเป็นแบบคอแบบใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็มีแบบเสื้อซ้อนในซ้อนแบบนี้นะคะ อันนี้จริง ๆ มันเป็นเดรสได้เลย แต่จริง ๆ แบบถ้าดูด้านบนมันเหมือนเป็นเชิ้ตธรรมดา แต่ว่าเวลาใส่ใส่เป็นเดรสได้ ตัวนี้ก็น่ารักมาก คือ Kimhekim อะสำหรับจือนะ เท่ากับความเท่เขามีความเท่ในตัว แล้วเขาก็จือรู้สึกว่าเขามีตัวตนแล้วก็แปลกกว่า character คนอื่น คือเขาไม่ได้สนใจว่าคนใส่จะแบบเข้าสรีระไหม มันดูแบบ oversize ไปหมดเลย มันแบบก็เอาความเท่เป็นหลักอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนไปดูเอ่อแฟชั่นโชว์ของ Kimhekim นะทุกคนจะประหลาดใจในความประหลาดที่มันเกิดขึ้น แต่แบบทุกอย่างมัน stand for ความเท่ไปหมดเลยค่ะ อันนี้อย่าง Kimhekim อ่ะใส่ยีนสบายมากจะมีตัวหนึ่งแล้วใส่บ่อยมาก ผ้ายีนเขานุ่มแบบนุ่มจนใส่แล้วคุ้มมาทุกคนจึงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำยีนให้มันนุ่มได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะแล้วใส่สบายมาก เวลาเขา matching นะคะ สมมติเราได้ตัวนี้ไป styling ก็อาจจะ styling กับแบบเสื้อเชิ้ตหรือเป็นแบบเสื้อยืดสำหรับจูเนาะสีขาวที่มัน match กับตัวมุกตัวเนี้ยก็น่าจะดีค่ะ ถ้า top ด้านบนเป็นสีขาวอะมันก็เข้า look หมดเลย หรือจะให้มันง่ายกว่านี้ไม่ต้อง Kimhekim ทั้ง look อาจจะเป็นแบบสายเดี่ยวสีขาว แบบเออดูสบายๆแล้วก็ใส่ยีนที่มันมี detail ใส่บูท จบสำหรับจือใส่หมวกแก๊ปดูแบบเป็นผู้หญิงเท่ๆ ดูสบายแต่ดูมี detail ค่ะ คือจริงๆอ่ะมันมีเยอะมากทุกคนแล้วก็สินค้าเข้ามาโดยตลอด ทุกครั้งที่เข้ามาอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นอ้าวมีแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เข้ามาแล้วหรออะไรเงี้ยอุ้ยอย่างเนี้ยอย่าง Tomwood อะที่จะไปสแกนดิเนเวียนอะก็คือไปแบรนด์นี้ด้วย คือร้านเท่มากคือแบบเท่มากก็คือวันนั้นอะโดนตกไปอยู่ สองสาม ชิ้นนะคะทุกคนจือรู้สึกว่าการเลือก select ของของที่เนี่ยคือเขาไม่ได้เลือกแค่ดีไซน์สวยอะแต่ตัวตนของ branding ก็คือต้องไปด้วยกันด้วยนะคะ ก็ยอมรับมากๆว่าทีม buyer ของที่นี่ก็คือมี taste สุดๆไปเลย ถ้าทุกคนสนใจอยากจะมาช้อปปิ้งสไตล์เราเนาะก็คือเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกสรอมรินทร์ชั้น G นะคะ ทุกคนเดินเข้ามามันจะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะเห็นคำว่า Decorum ใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มีคำว่า Bibliotheque แบบเล็กๆ ข้างล่างนะคะ จริงๆจะรู้จักร้านนี้เป็นปีแล้วแหละ แล้วก็คือเข้ามาแบบเกือบทุกเดือน แต่สิ่งที่แบบ inspire จือก็คือทุกครั้งที่เห็นแบบดีไซน์ใหม่ๆ หรือว่ารู้จักดีไซเนอร์ใหม่ๆ มันก็ทำให้เราว้าว แล้วก็ได้เห็นความ luxury ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ความ luxury ในรูปแบบ craftsmanship หมายความว่าการที่เขาได้ผ้าตัวนี้มา การที่แบบเขาตัดเย็บอย่างยากเย็น หรือว่าใช้มือแบบเย็บจือว่าความ luxury ตรงเนี้ยคือเป็น luxury แบบใหม่นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะอิ่มเอมไปกับจือนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบมา discover ด้วยตัวเอง จือเชื่อว่ามันจะต้องมีชิ้นหนึ่งที่แบบเป๊ะปังสำหรับทุกคนค่ะ เหตุผลที่จือมาทำ Design Your Life นะคะ ก็คืออยากให้ยกระดับงานดีไซน์ขึ้นไปอีกนะคะ หมายความว่าไม่ว่าดีไซน์อยู่ในรูปแบบไหน ไม่ว่าอยู่ในรูปแบบ space อยู่ในรูปแบบเสื้อผ้า หรืออยู่ในรูปแบบอะไร คือเราก็ appreciate หมดนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จือชื่นชอบ แล้วก็สิ่งที่จือแบบยึดถือและชื่นชมคนที่ทำได้ดีนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในสิ่งที่จือแบบพาทุกคนมาเนาะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ จริงๆมีอีกหลายแบรนด์ทุกคนมาดูได้นะคะ Design Your Life วันนี้จือขอตัวลาไปก่อน ถ้าครั้งหน้าจือจะพาไปช็อปที่ไหน พาไปทำอะไรหรือไปดูดีไซน์ที่ไหนดีๆ อีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย